วันนี้แอดมินเดินทางมาเกาะติดบรรยากาศการถ่ายทำ จากทีมงานเรื่องจริงผ่านจอ จากส่วนกลางครับเดินทางมาบันทึกเทปเพื่อเตรียมออกอากาศเร็วๆนี้อย่าลืมติดตามชมนะครับ วันนี้แอดมินเดินทางมาเกาะติด บรรยากาศการถ่ายทำจาก ทีมงานเรื่องจริงผ่านจอ จากส่วนกลางครับ มาบันทึกเทป เพื่อเตรียมออกอากาศในเร็วๆนี้ที่วัดสว่างอารมณ์ วันนี้แอดมินเดินทางมาเกาะติดบรรยากาศการถ่ายทำจาก ทีมงานเรื่องจริงผ่านจอนะครับ มาถ่ายทำที่บ้านของเราวัดสว่างอารมณ์อย่าลืมให้กำลังใจและติดตามชมเร็วๆนี้นะครับ ตอนนี้ทีมงานหน่วยกู้ชีพครับเตรียมความพร้อมเพื่อที่จะ ถ่ายทำสารคดีเชิงข่าวเรื่องจริงผ่านจอ ที่วัดสว่างอารมณ์นะครับ เมื่อสักครู่นะครับ ทีมงานถ่ายทำเรื่องจริงผ่านจอครับได้มาสัมภาษณ์ พระครู ซึ่ง ก็ถ่ายทอดความรู้สึกและก็ ความยินดีนะครับที่ได้มา เผยแพร่สารคดีในวันนี้
เรื่องจริงผ่านจอได้มาถ่ายทำ การปฏิบัติงานของวัดสว่างอารมณ์ในการช่วยเหลือผู้ป่วยโควิดและการให้บริการผู้ป่วยโควิดตลอดถึง การให้บริการผู้ป่วยติดเตียงการส่งคนกลับบ้าน ซึ่งวันนี้ก็มีทีมงานมา สัมภาษณ์ผู้นำและก็ผู้นำชุมชนและก็เจ้าวาด และก็น้องๆอาสาที่ช่วยงานที่วัดด้วยวันนี้ก็ถือโอกาสบรรยากาศที่วัดก็จะรู้สึกครึกครื้นหน่อยวันนี้ <laughs> ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ให้การสนับสนุนกับวัดและก็ให้การสนับสนุนกับเรื่องงานโควิด ที่ผ่านมาก็ถือได้ว่าอานิสงส์เหล่านี้ก็เกิดขึ้นกับพวกเราชาวพี่น้อง
การถ่ายทำนี่ก็เป็นไปด้วยความยากลำบากพอสมควรนะครับหลายเทส หลายฉากนะครับเพื่อที่จะ ประมวลติดต่อกันเอามาเป็น สารคดีเชิงข่าวเรื่องจริงผ่านจอ ที่เราเคยดูเรื่องจริงผ่านจอนะครับวันนี้มาพบตัวจริงแล้วครับ ผู้อยู่เบื้องหลังการถ่ายทำสารคดีเชิงข่าว อย่าลืมติดตามชมนะครับเรื่องจริงผ่านจอบ้านเรา ความรู้สึกยังไงครับที่ได้มาถ่ายทำเรื่องจริงผ่านจอ
ตื่นเต้นจ้ะ <chuckles> แล้วก็รู้สึกดีด้วยจ้ะ พูดไม่ถูก <chuckles>
ทีมงานของมูลนิธิ สว่างอารมณ์นะครับที่เตรียมพร้อมที่จะเข้าฉาก ถ่ายทำสารคดีเชิงข่าวเรื่องจริงผ่านจออย่าลืมติดตามชมนะครับเพราะว่า กำลังถ่ายทำอยู่ช่างภาพ เรื่องจริงผ่านจอนะครับ หลายเทศนะครับที่เราดูกันแป๊บแป๊บแป๊บโอ้โหการถ่ายทำวันนี้ค่อนข้างเกือบทั้งวันเลยนะครับ
มันต้องปิดเครื่องแล้วเปิดใหม่
ได้ถ่ายสักฉากแล้วยังครับ
ยังค่ะ
ยังกำลังรอใช่ไหมครับ นี่แหละครับน้องๆของทีมงานมูลนิธิ สว่างอารมณ์นะครับวัดสว่างอารมณ์นะครับเตรียมเข้าฉากนะครับตอนนี้กำลังรอ ทุกคนมีความตื่นเต้นพอสมควรครับเพราะว่าเป็นทีมงานชุดใหญ่จากเรื่องจริงผ่านจอครับมาถ่ายทำ สารคดีเชิงข่าว ความรู้สึกยังครับที่ได้มาถ่ายทำสารคดี วันนี้
ก็เป็นเรื่องที่ดีครับ ที่มีทีมข่าว หลายสำนักที่มาทำข่าววันนี้ก็ ดีใจครับ บางทีเราก็ท้อ บางทีก็เหนื่อยครับบางทีก็กดดันกับผู้ป่วยก็มี แต่ก็ มีหลายๆคนชาวบ้านในพื้นที่ต่างพื้นที่มาให้กำลังใจก็ มีกำลังใจสู้ต่อไปครับ
เป็นภาพตอนที่ เมื่อกี้เตรียมความพร้อมคือใส่ชุดเรียบร้อยแล้ว ก็คือเป็นภาพตอนที่เดินขึ้นรถ ครับ แล้วก็เป็นภาพอินเสิร์ตตอนรถออก
ทีมงานเรื่องจริงผ่านจอวันนี้มาถ่ายทำสารคดีเชิงข่าว ที่วัดสว่างอารมณ์นะครับ